สวัสดีครับท่านผู้ชมในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดวงชะตาชาวลัคนาราศีพฤษภ ดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไรนะครับผมก็มาบอกแนวโน้มดวงชะตาให้กับคุณอีกแล้วนะครับนะวันนี้ผมก็มากับน้อง เฮงเฮงนะครับกับน้องมั่งมีนะครับนะดวงชะตาของท่านในช่วงนี้นะครับจะเป็นอย่างไรนะครับ เจาะกันไปเลยนะครับ ในเดือนมกราคมเนี่ยดาวพระราหูกับดาวพระเกตุโคจรทับดวงชะตาท่านอยู่นะครับมีดาวอาทิตย์กับดาวจันทร์นะครับ ร่วมกันนะครับเกิดจุดดับในจุดมรณะนะครับแล้วก็มีดาวพระพุธนั้นโคจรร่วมกับดาวคู่ธาตุน้ำอยู่ในเรือน ของเสาร์นะครับดาวพุธกับดาวเสาร์ร่วมกันเป็นคู่สมพลดาวพุธกับดาวศุกร์ร่วมกันเป็นคู่ธาตุน้ำ อ่าในดวงชะตาเนี่ยนะต้องบอกว่าเป็นจังหวะและลีลาชีวิตที่ชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับจะมีมุมที่ดีนะครับจะมีมุมที่ดีในการล่อโอกาสล่อสิ่งต่างๆล่อเรื่องราวต่างๆที่ดีเข้ามาสู่ดวงชะตา คุณมีโอกาสได้รับการพัฒนาทางด้านของปัญญามีโอกาสได้เรียนรู้พัฒนาตัวเองมีโอกาสเห็นองค์ประกอบบางสิ่งที่ข้องเกี่ยวกับกิจกรรมที่ต่อเติมองค์ความรู้เดิมต่อเติมองค์ความรู้ใหม่หรือแม้กระทั่งการพัฒนาตัวเองต่างๆเกิดสิ่งต่างๆเกิดสิ่งที่ดีเข้ามาสู่ชะตาชีวิตของคุณแน่นอนนะครับเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีพฤษภจะมีความมุ่งมั่นปรารถนามากขึ้นมีความทะเยอทะยานมากขึ้น นะครับมีแรงกระตุ้นเชิงบวกมากขึ้นกับคันลองของชีวิตนะครับเอาคำพยากรณ์ตรงนี้เนี่ยไปสร้างสรรค์สิ่งต่างๆไปล่อเรื่องราวต่างๆที่ดีเข้ามาสู่ดวงชะตาดาวพระศุกร์โคจรอยู่ในจุดสุภะต่อดวงชะตา ดาวพระศุกร์โคจรได้ตำแหน่งที่ดีต่อดวงชะตา ได้ตำแหน่งเทวีโชคนะครับเป็นตำแหน่งที่ดีในทางโหราศาสตร์สติปัญญาในการล่อทรัพย์ในการล่อเงินนะครับหรือสติปัญญาในการดำเนินจัดการกับปัญหาต่างๆในชีวิตนั้นเกิดขึ้นกับคันลองของดวงชะตาได้ของมีค่าได้ของพึงพอใจอันปรารถนาเข้ามาสู่วิถีคันลองของดวงชะตา มีจุดบางสิ่งของดวงชะตาก่อให้เกิดความรื่นรื่นเริง นะครับรื่นรม เช่นได้พบเพื่อนพบปะสังคมพบมิตรสหาย พบคนที่ถูกคอพูดคุยถูกคอถูกใจเกิดขึ้นกับดวงชะตา เป็นจุดของดวงชะตาควรที่จะมุ่งมั่นไปกับการพัฒนาตัวเอง การโฟกัสไปถึงเป้าหมายในสิ่งต่างๆบางท่านมีความทะเยอทะยานนะครับโฟกัสไปถึงเรื่องเป้าขั้นตำแหน่งนะครับความสำเร็จจุดเริ่มต้นใหม่ๆจุดตั้งต้นใหม่ๆบางท่านจะมีเหตุการณ์ให้ยุ่งเกี่ยวกับการต่างประเทศนะครับมีกิจกรรมทางศาสนามีกิจกรรมมงคลทำบุญได้สิ่งมงคลได้ของมงคลได้ของมีค่าที่เป็นเชิงของการปกปักรักษา มันหมายถึงว่าช่วงนี้ทำบุญมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกื้อกูลหนุนนำหนุนส่งดวงชะตา ชาวลัคนาราศีพฤษภจะได้ของเก่าของโบราณของที่มีค่าทางจิตใจหรือว่ามีโอกาสที่จะมีคนมามอบความไว้วางใจในการทำดำเนินกิจกรรมบางสิ่งที่ดีต่อดวงชะตาแน่นอนนะครับเป็นจังหวะลีลาชีวิตที่ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นนะครับกำลังแห่งปัญญาเกิดขึ้นแน่นอนนะครับแรงเหวี่ยงของดาวพฤหัสบดีที่โคจรอยู่ตรงนี้นะครับจะให้คุณกับดวงชะตาที่ดีแน่นอนนะครับมีโอกาสที่จะได้รับความไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่มีโอกาสที่จะได้รับความไว้วางใจจากผู้อื่นมีโอกาสที่จะได้รับเครดิตในกลุ่มงานในวงงานในสายงานที่ดำเนินไปนะครับเป็นจังหวะของดวงชะตาที่จะเกิดลาภผลในสิ่งต่างๆที่ดำเนินไปเกี่ยวกับงานมันหมายถึงว่าเป็นช่วงที่งานสิ้นสุดคอมพลีทสมบูรณ์นะครับหรือดำเนินสิ่งใดนะครับไม่มีสิ่งใดที่จะดำเนินอ่าคือไม่ได้อะในดวงชะตาบอกว่ามุ่งมา่ประการใดมันจะเป็นจริงได้ขอเพียงคุณไปวางแผนไปโฟกัสในสิ่งต่างๆจะเกิดเรื่องราวที่ดีเข้ามาสู่ดวงชะตาแน่นอน จะมีการเดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างจังหวัดมันแปลว่าคุณจะมีการย้ายที่อยู่ ย้ายที่นอน ซ่อมบ้านมีส่วนองค์ประกอบในบ้านในที่อยู่ที่อาศัยนะครับห้องนอนห้องน้ำห้องนอนนะครับพังนะครับหรือชำรุดนะครับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในบ้านเช่นสายไฟจะขาดนะครับไฟจะช็อตไฟจะดับหรือมีค่าไฟฟ้าที่มากขึ้นมันรวมไปถึงว่านะครับระวังมือถือหล่นมือนะนะครับในช่วงนี้ระวังเกี่ยวกับสายตาดวงตานะครับถ้ามีแว่นตาระวังแว่นตาตกแตกหรือนาฬิกาแตกนาฬิกาเสียหายได้นะอุปกรณ์ไอทีอิเล็กทรอนิกส์ทุกรูปแบบกำลังแห่งดวงดาวนั้นนะครับมีแรงเหวี่ยงแห่งความวิริยะอุตสาหะความภาคเพียรหรือมีแรงกระตุ้นบางสิ่งจะทำให้คุณมีการมีกิจกรรมทำมากขึ้นมีกิจกรรมเพิ่มมีเหตุการณ์ให้กายคุณขยับเนื้อขยับตัวมากขึ้นแต่ความเป็นไปของดวงชะตานั้นนะครับต้องบอกว่าต้องระวังอุบัติเหตุการผ่าเจาะของแหลมทิ่มตำกล้ามเนื้ออักเสบเส้นเอ็นพลิกหรือแม้กระทั่งมีเหตุการณ์ให้เตะนุ่นชนนี่ของแหลมทิ่มแทงตามร่างกายได้แต่ท่านใดทำรอการทำแผนทำฟันรอการทำแผนทำอะไรต่างๆเกี่ยวกับการเจาะการฉีดแก้เคล็ดดวงชะตา เป็นจังหวะของดวงชะตาอาจจะมีเหตุการณ์ให้โฟกัสไปในเรื่องของการเงินมากขึ้นมีแผนการทางการเงินมีแผนการต่างๆที่จะนำเงินนำทองไปจัดการนะครับไปใช้ประโยชน์นะครับมีจุดมุ่งมา่ที่จะก่อเงินนะครับแล้วก็อาจจะมีเรื่องเก่าๆให้ได้จุกจิกใจหรือมีเรื่องเก่าๆให้ได้ใจนั้นหวนคิดถึงคะนึงหาถ้าเป็นเรื่องราวที่ดีไปทบทวน นำมาเป็นประโยชน์ถ้าเป็นเรื่องราวที่ไร้สาระก็ปัดเป่าออกไปนะเพราะว่าดวงบอกว่าจะมีเรื่องต่างๆเป็นเรื่องเก่าๆมาจูงจิตใจให้วิถีทางอารมณ์นั้นไปผูกติดกับเรื่องราวเก่าๆ ดวงชะตายังแปลอีกทิศทางหนึ่งว่าจะมีการเสียเงินก้อนออกไปหรือมีรายจ่ายมากกว่าปกติในช่วงเดือนมกราคม โดยเฉพาะตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมเป็นต้นไปเลยนะครับไปถึงปลายเดือนเลยนะนะครับต้องบอกว่ารายจ่ายต่างๆจะมากขึ้นหรือมีรายจ่ายต่างๆที่ต้องจับจ่ายถ้ามีแผนการที่ต้องจ่ายเงินก้อนแล้วได้ของหรือว่ามีแผนอยู่แล้วแก้เคล็ดดวงชะตา เป็นจังหวะของดวงชะตาที่นะครับชาวลัคนาราศีพฤษภที่จะมีการโอนบ้านโอนรถจัดการเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถนะครับ จะสำเร็จดวงชะตายังแปลอีกอย่างหนึ่งว่านะครับ ช่วงนี้นะครับ กำลังแห่งสมาธิกำลังแห่งปัญญาก่อเกิดขึ้นง่ายนะครับควรที่จะ เรียนรู้อ่านเสพข้อมูลเสพข่าวสารเพราะดวงบอกว่าจะเสพข้อมูลเสพข่าวสารนะครับได้อ่านได้เขียนได้คิดนะครับมากขึ้นได้ใช้สติปัญญาในการพิจารณาสิ่งต่างๆมากขึ้นนะครับนะดวงชะตาเกิดสิ่งที่ดีแน่นอนนะครับ จุดของดวงชะตายังมีมุมที่ต้องบอกว่า ท่านใดที่มีคู่นะครับ คู่ของคนรักของคุณจะแข็งข้อใส่คุณนะครับหรือมีการขัดแย้งกับคุณได้ง่ายในช่วงนี้นะครับถ้าคุณไม่ยอมเขาเขาก็ไม่ยอมคุณได้นะในช่วงนี้นะครับต้องระวังมีปัญหาจุกจิกบ้างนะครับ หรือมันยังแปลว่ามีโอกาสเกิดรักลับๆสัมพันธ์ลับๆหรือมีเพศตรงข้ามเข้ามาเกี่ยวพันกับคุณโดยไม่เปิดเผยปกปิดซ่อนเร้นอยู่หรือแม้กระทั่งมันแปลว่าคุณจะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากผู้อื่นหรือเป็นเพศตรงข้ามก็ได้ผู้อื่นหมายถึงว่าไม่ได้เป็นคนที่เกี่ยวพันกับครอบครัวในสายเลือดก็ได้นะครับที่จะเข้ามาเกี่ยวพันสนับสนุนช่วยเหลือกิจกรรมบางสิ่งคุณดีมาก อีกในหนึ่งนั้นดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับวาจาคุณนะครับจะนำความสำเร็จความเจริญมาให้สู่ดวงชะตา นะครับช่วงนี้เนี่ย ไปสร้างแรงเหวี่ยงที่ดีโดยการไปเสพไปศึกษาไปพัฒนาตามดวงดาวไปอ่านไปพัฒนาตัวเองไปทำกิจกรรมที่เป็นมงคลกับตัวเองจะล่อสิ่งต่างๆที่ดีเข้ามาสู่ชะตาชีวิตแน่นอนนะครับนะดวงชะตาท่านใดโสดอาจจะพบรักเจอรักออนไลน์หรือเจอคนมีขั้นมีตำแหน่งมีหน้าที่การงานที่ดีก็ได้ รวมไปถึงว่าชาวพฤษภมีโอกาสหวนคิดถึงความรักเก่าหรือมีเรื่องบางเรื่องให้กระตุ้นไปสิ่งเก่าๆหรือมีคนเก่าๆติดต่อเข้ามานะครับช่วงนี้อาจจะมีแม่ไม้พ่อไม้ต่างชาติต่างภาษานะครับเข้ามาเกี่ยวพันกับคุณหรือรวมไปถึงว่า จะมีใครบางคนนะครับ เข้ามานะครับสนับสนุนช่วยเหลือคุณดีมากก็ได้จากเป็นเพศตรงข้ามก็ได้นะในภาษาดวงดาวนะครับแต่ในช่วงนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าการเงินคุณจะไปในทางที่ดีแน่นอนขาดเงินจะได้เงินนะครับไม่มีเงินจะก่อเงินท่านใดรอเงินจากต่างประเทศรอเงินจากผู้ใหญ่รอเงินจากสถาบันทางการเงินมีโอกาสที่ดี นะครับบุตรบริวารจะนำมาซึ่งความสำเร็จนะครับหรือบุตรบริวารจะโฟกัสในเรื่องของ การเงินในเรื่องของความสำเร็จของเขามากขึ้นท่านใดที่มีบุตรบริวารนะนะครับหรือว่าท่านใดที่มีลูกน้องอาจจะเจอลูกน้องนะครับหรือว่ามีลูกน้องเข้ามาช่วยเหลือในกิจกรรมบางเรื่องนะครับนำความสำเร็จบางเรื่องมาสู่ดวงชะตาของคุณก็ได้ นะแต่ว่าต้องบอกว่าดวงนั้นวางไปในทางที่ดีแน่นอนนะครับวางไปในทางที่ดีแน่นอนนะครับถ้าคุณมีปัญหาใดๆก็ ต้องรอบคอบนะครับเพราะว่าตอนนี้ ราหูยังโคจรทับดวงอยู่นะครับยังต้องระวังในเรื่องของอุบัติเหตุผ่าเจาะของแหลมทิ่มตา นะครับแล้วก็ การถูกโกงถูกเอาเปรียบถูกนินทาว่าร้ายยังเกิดขึ้นกับคุณได้ง่ายด้วยนะครับชาวพฤษภนะครับ นะก็ระวังในเรื่องของการถูกหลอกลวงนะครับหรือมีคนแบบไม่ค่อยน่าไว้ใจนะครับ อยู่ใกล้ตัวนะครับต่อหน้าพูดอีกอย่างลับหลังพูดอีกอย่างนะครับเกิดขึ้นกับคุณอาจจะมีเรื่องลับๆบางเรื่องที่แฟนคุณปกปิดคุณหรือตัวคุณน่ะต้องปกปิดใครบางคนแปลว่ามีเรื่องให้แบบ ทบทวนตัวเองก็ได้นะนะครับนะนี่คือดวงชะตานะครับไปก่อโอกาสนะครับการงานจะมีลู่ทางที่ดีเกิดลาภทางการงานเกิดเครดิตในวงงานในกลุ่มงานที่คุณดำเนินไปนะครับเป็นช่วงจังหวะที่ดีของคุณอยู่นะครับในการหยิบจับทำสิ่งต่างๆระวังอารมณ์ร้อนระวังแห่งการปะทะระวังการทะเลาะเบาะแว้งได้ง่ายด้วยในช่วงนี้เพราะใจคุณจะร้อนมากขึ้นนะครับฉะนั้นวันนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับดวงพิชัยสงครามคืออะไรนะครับหลายท่านคงอยากล่วงรู้ในที่นี้ผมก็จะมาบอกทั้ง ต้นกำเนิดของดวงพิชัยสงครามคร่าวๆแบบรวบรัดนะครับแล้วก็อาจจะเป็นในส่วนขององค์ประกอบของดวงพิชัยสงครามบูชาดวงพิชัยสงครามเนี่ยเขาบูชาแบบใดนะครับแต่จริงๆดวงพิชัยสงครามเนี่ยไม่ได้มีชื่อมาจากนี้นะผมจะอธิบายแบบรวบรัดก็แล้วกันนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยผมขอให้ข้อมูลก่อนว่าเนี่ยผม ผมเป็นคนศึกษาโหราศาสตร์ไทยนะครับ เป็นคนศึกษาจริงจังมากนะครับแล้วก็ศรัทธาหลักวิชามากนะครับดวงพิชัยสงครามเนี่ย เป็นดวงเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับโหราศาสตร์ไทยโดยตรงนะครับเป็นหลักการคำนวณของโหราศาสตร์ไทยชั้นสูงคนที่จะมีความรู้ที่จะคำนวณ ดวงพิชัยสงครามได้นะครับต้องมีความรู้โหราศาสตร์ภาคคำนวณนะครับก็คือว่าต้องเรียนตั้งแต่ภาคคำนวณไม่ใช่เรียน ดูดาวที่กระจายอยู่ตรงนั้นแล้วก็เอามาถ่ายนั้นใช้เวลาเรียนน้อยนะครับแต่สำหรับท่านใดที่แบบเรียนจริงๆจังๆก็จะรู้ว่าต้องใช้เวลาหลายปีนะครับไม่ใช่มาเรียนเอาเดือนสองเดือนหรือหนึ่งปีแล้วจะ มีความรู้มากนะครับนะเพราะดวงพิชัยสงครามเนี่ยเป็นดวงชะตาที่เอาดวงชะตาของเราเนี่ยนะครับมาผูกรูปร่างเป็นจักรราศีนะครับ แล้วก็สมผุดอาทิตย์พระจันทร์อุดฤกษ์และนาทีฤกษ์นะครับไม่ว่าจะเป็นมัธยมละวิมัธยมจันทร์นะครับมัธยมอาทิตย์นะครับมัธยมอุดต่างๆสมผุดลักษณ์ต่างๆนะครับก็จะอยู่ในยันแผ่นยันพิชัยสงครามทั้งหมดส่วนใหญ่ในปัจจุบันเนี่ยก็หาคนที่จะเรียนรู้จริงๆจังๆเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับส่วนใหญ่ก็จะรวบรัดมาแล้วก็เอามาถ่ายเลยนะครับเพราะมันใช้เวลาหลายปีนะครับ นะคนที่แบบศรัทธาจริงๆนะครับหรือแบบชอบจริงๆถึงจะเรียนรู้ภาคคำนวณจริงๆนะนะครับเพราะว่า ใช้เวลาหลายปีมากนะครับแล้วก็ ต้องบอกอย่างนี้นะดวงพิชัยสงครามเนี่ยในสมัยก่อนเนี่ยไม่ได้ชื่อนี้ที่มีชื่อว่าดวงพิชัยสงครามคือแต่ก่อนเนี่ย ในสมัยก่อนมีการรบราฆ่าฟันกันเนี่ยพระประมุขของประเทศเนี่ยใน มีงานวิจัยหลายอย่างนะผมเป็นคนศึกษาเนี่ยผมศึกษาอะไรผมศึกษาจริงจังนะครับนะ คือแต่ก่อนเนี่ย ผมเป็นทั้งวิศวกรเก่านะนะครับแล้วก็ เป็นวิศวกรโรงงานผลิต ชิ้นส่วนรถยนต์นะครับแล้วก็เป็นทั้งแบบ วิศวกรในกลุ่มงานที่เป็นลักษณะบรรจุภัณฑ์นะครับเป็นบริษัทบรรจุภัณฑ์ชั้นนำของเอเชียเลยนะนะครับแล้วก็ เป็นคนศึกษาศาสตร์ด้านนี้มาตั้งแต่อายุสิบสองนะครับแต่ว่า จริงๆอ่ะผมเชื่อในเรื่องของวิทยาศาสตร์มากกว่า อยู่แล้วนะครับแต่ว่าผมจะบอกให้ว่าโหราศาสตร์ไทยเนี่ยเป็นวิชาสถิตินะนะครับแต่ถ้าคุณไม่ได้ศึกษาคุณจะจะไม่เข้าใจนะครับบางท่านจะบอกว่างมงายนะครับแต่ผมบอกว่า หลักวิชาโหราศาสตร์เนี่ยนะครับ ถ้าใครที่แบบเรียนรู้จริงๆจังแล้วจะรู้ว่าเป็นวิชาสถิตินะครับอย่างผมถ่ายเครื่องบินตกอย่างเงี้ยผมก็กำหนดช่วงชัดเจนไปดูในเฟซผมได้นะครับ นะ ไม่ว่าจะเป็น โหราศาสตร์ไทยเนี่ยคือโหราศาสตร์ไทยเนี่ย ในโบราณเนี่ยนะครับพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ท่านก็มีความรู้นะครับแม้กระทั่ง ในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านก็มีความรู้เขียนแม้กระทั่งวันที่พระมหาชนกเรือล่มมีความรู้โหราศาสตร์ชั้นสูงมากนะครับ โหราศาสตร์ไทยนะครับ กับดวงวิชัยสงครามมันเกี่ยวเกี่ยวโยงกันเพราะว่า ดวงวิชัยสงครามเนี่ย ก็คือเอาดวงที่เราจะต้องการที่จะผูกนะครับมาให้คุ้มครองเนี่ยนะครับอันนี้ผมจะรวบรัดหน่อยนะ ก็คือว่าเอาดวงชะตาเราเอาวันเดือนปีเกิดเวลาเกิด ซึ่งทหารสมัยก่อนเนี่ยเขาจะหาเกจิอาจารย์หรือโหราจารย์หรือโหรชั้นเอกนะครับมาคำนวณให้กับเขาแล้วก็เขียนดวงวิชัยสงครามเพื่อไปสักการะบูชานะครับก็มีตำนานในงานวิจัยหลากหลายที่ผมศึกษามานะนะครับเขาบอกว่าก็มีบันทึกว่าใครศึก บูชาจริงๆนะครับแล้วบูชาแล้วก็นำไปบูชาจริงๆนะครับแล้วก็ศรัทธาจริงๆเนี่ยก็เกิด ทั้งมหาอุดทั้งมหาลาภหมายถึงว่าแคล้วคลาดปลอดภัยทุกสิ่งทุกอย่างให้ทั้งลาภให้ทั้งยศทั้งเกียรติทั้งชื่อเสียงให้ทั้งเงินทองนะครับได้นะครับป้องกันป้องกันภูตผีปีศาจสิ่งที่มองไม่เห็นทุกชนิดนะครับ นะฉะนั้นดวงวิชัยสงครามเนี่ยเมื่อเอาดวงชะตาของเราคือวันเดือนปีเกิดเรามาผูกรูปร่างเป็นจักรราศีนะครับนะแล้วก็จะมี อิติปิโสตามะหรืออิติปิโสรัตนมาลานะนะครับล้อมรอบดวงชะตาเป็นอักขระโบราณนะอันนี้ผมเขียนให้แฟนคลับนะท่านใดที่ต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมก็สอบถามไปที่แอดมินไลน์worayanoนะนะครับ ในดวงวิชัยสงครามเนี่ย ก็จะมี เนี่ยไหมจักรราศีก็มีดวงเราเป็นดวงเฉพาะบุคคลนะ นะครับเป็นลัคนาอยู่ราศีอะไรเนี่ยแล้วก็ดาวอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์เกตราหูนะมฤตยูนะนะครับอยู่ในราศีใด แล้วทีเนี้ยมันเป็นตัวแทนของดวงเรามันเป็นรูปดวงเรานะครับนะก็จะถูกล้อมรอบนะผมก็เขียนเนี่ยล้อมรอบนะครับตามโบราณเลยนะนะครับล้อมรอบด้วยพระคาถาอิติปิโสรัตนมารานะครับเป็นไม่ใช่ไม่ใช่ไสยศาสตร์นะถ้ามองกันในแง่ดีๆก็คือเป็นอำนาจของพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณนะครับนะแล้วก็ล้อมรอบไว้ล้อมรอบดวงชะตาไว้นะครับเป็นใครที่ดวงตกมากๆก็เอาไปบูชาอย่างเงี้ยนะครับไปสวดบูชาก็จะมีอำนาจพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณปกปักรักษานะครับนะที่เห็นอยู่เป็นช่องโหว่ตรงเนี้ยนะครับด้านนอกนี้นะ เนี่ย สี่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 เนี่ยนะครับเป็นคาถา กำกับนะครับเป็นอักขระโบราณนะครับเป็นคาถาพระเจ้าสิบหกองค์นะครับนะอยู่คุ้มภัยทั้งหกทั้งสิบหกทิศนะครับล้อมรอบดวงชะตาอีกทีหนึ่งที่เห็นยึกๆตรงเนี้ยนะครับนะ เรียกว่าเครื่องหมายอุณาโลมนะครับเป็นจุดสุดยอดของยันนะครับเป็นยันโบราณ เป็นยันที่มีมายุคกำเนิดโลกถ้าใครได้ศึกษาจริงๆนะครับไปศึกษาเลยนะอันนี้ผม ศึกษามาหมดนะครับนะเครื่องหมายอุณาโลมเนี่ยเป็นต้นตอของยันเลยนะนะครับเป็นยึกๆที่คุณเคยเห็นเนี่ยยอดของยันเนี่ยเขาเรียกเครื่องหมายอุณาโลมเป็นจุดกำเนิดของยันเลยนะครับแล้วก็ ในส่วนของ เมื่อมีอุณาโลมเนี่ยผมก็เติมให้อีกเก้าจุดนะเพิ่มเข้ามาในแผ่นยันนะครับใช้เก้าเพราะเป็นเลขพระเกศ นะครับเป็นดาวเกตนะครับดาวเกตในในโหราศาสตร์ไทยก็คือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเพื่อให้ยันขลังขึ้น นะครับแล้วก็จะมีคาถาอิติปิโสแปดทิศล้อมรอบอีกทีหนึ่งนะครับตั้งแต่อิราชาคตาราสาติหังจโตโรทินังปีสัมละโลกูสัตพุทธยาวไปเรื่อยๆนะครับไปครบแปดทิศนะครับเนี่ยเห็นรอบนอกเนี่ยนะครับสวยมากนะนะครับในกรอบสวยมากตรงนี้มันเป็นบัลลังก์นะครับนะเป็นรูปบัลลังก์เนี่ย นะครับทั้งหมดห้านะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นสมผุดดาวต่างๆไม่ว่าจะเป็นสมผุดพระอาทิตย์ตรงนี้นะครับเกิดจากการคำนวณแต่ละดวงตัวเลขตรงนี้จะไม่เหมือนกันนะครับ สมผุดพระอาทิตย์สมผุดพระจันทร์ ต่างๆนะครับแต่มันเป็นตัวเลขที่ไม่เหมือนกันนะถ้าคุณไปตามท้องตลาดคุณอาจเขาไม่ได้คำนวณให้คุณคุณจะมีแค่นี้นะดวงพิชัยสงครามเนี่ย นะคุณจะมีแผ่นยันตรงนี้เฉยๆนะอันนี้ผมเขียนเองทั้งหมดนะครับคำนวณเองทั้งหมดนะครับ นะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณเชื่อมั่นความรู้ผมได้เลยนะผมเป็นคนศึกษาจริงจังมากกับวิชาโหราศาสตร์นะครับ นะ แล้วก็ดวงพิชัยสงครามจะมีหลักอินทพาธบัตรจันทร์ซึ่งเป็นหลักโหราศาสตร์ไทยชั้นสูงโหรโบราณเขาจะทายได้อย่างแม่นยำเพราะใช้หลักอินทพาธบัตรจันทร์ทำนายชี้วันช่วงเกิดเหตุต่างๆได้อย่างแม่นยำเลย นะครับก็อย่างพญาโหราธิบดีในการก่อนนะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหรทายหนูเห็นไหมได้ยินไหมนะครับไม่ว่าจะเป็น อาการคำนายว่ากรุงรัตนโกสินทร์จะอยู่ถึงกี่ปีอะไรเงี้ยจะรุ่งเรืองถึงกี่ปีอะไรเงี้ยทายชัดเจนมากนะครับก็คือใช้หลักอินทพาธบัตรจันทร์นี่เองนะครับแล้วก็ ข้างล่างนี้นะนะครับก็จะเป็นชื่อของเรานะครับเป็นชื่อเป็นวันเกิด ลัคนาอะไรประกอบด้วยด้วยภูมิปโลฤกษ์ฤกษ์อะไรตามสุริยคติเป็นวันอะไรจันทรคติเป็นวันอะไรตรงกับแรมกี่ค่ำกี่ค่ำอะไรลักษณะเนี้ย คือสิ่งนี้มันไม่ใช่สิ่งงมงายนะครับทุกครั้งที่คุณสวดบูชานั้นนะครับ อักขระยันต์ตรงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สร้างขวัญกำลังใจให้กับคุณนะครับนะเหมือนกันเป็นการสวดสวดเพื่อ ดึงอำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มาล้อมรอบดวงชะตาไว้นะครับนะจริงๆแล้วบางคนจะบอกว่างมงายไม่ใช่นะนะครับทุกครั้งที่คุณสวดคุณจะเป็นการนึกถึงพระพุทธเจ้าเอาอำนาจสิ่งต่างๆนะครับเป็น เป็นยันที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับเพราะว่า อย่างอิติปิโสตาม้าที่ล้อมรอบอยู่เนี่ยนะครับอิติปิโสรัตนมาลาเนี่ยพุทธคุณสูงมากนะครับแล้วก็ยันอิติปิโสแปดทิศคือเวลาเห็นไหมคุณเวลาคุณไปปล่อยสัตว์เนี่ย ปล่อยตามกำลังวันเกิดเนี่ยอิติปิโสแปดทิศเนี่ยคือคนเกิดแปดวันนะครับเป็นคาถาตัวแทนของคนเกิดแต่ละวันนะครับล้อมรอบไว้หมดเลยนะครับอันนั้นแล้วเนี่ยท่านใดสนใจนะครับก็ลองสอบถามไปกันแล้วกันนะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมอะไรลักษณะเนี้ยนะครับนะอันนี้ผมส่งพร้อมกันสาม สามสามดวงเลยนะวันนี้ก็คือให้แฟนคลับนะครับเขาอยากได้มานะครับสวยๆนะเอาไปห้อยตั้งบนหิ้งนะครับก็จะมีคู่มือบูชานะครับให้ด้วยนะนะครับเนี่ยเป็นคู่มือบูชามีคาถา นะวิธีการจัดวางนะมีหมดเลยนะนะครับควรวางตรงไหนบูชายังไง นะครับมีคาถาบูชานะครับตามแบบฉบับโบราณนะครับนะท่านใดสนใจนะครับก็ ทักไปนะครับสวัสดีครับ